เมษายนซ้ายมือช้างน้อยศรีมงคล ขวามือยอดดาวโรด เอ็ม สิบหก บขสพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ที่เวทีลุมพินี แฟนยอดมวยเอกถ้าติดตามรายการของเรามาโดยตลอดคงจำนักมวยกางเกงสีน้ำเงินคลิปเหลืองได้ดีนะครับนี่คือยอดดาวโรด เอ็ม สิบหก บขสอายุสิบแปดปีครับเพิ่งจบม หก นะครับ วันนี้ ขึ้นชั้นอีกครั้งหนึ่งพบกับช้างน้อยศรีมงคล นี่เซนเนาครับผู้จัดศึกคราวนี้และก็เจเชนนั่งใกล้ๆกัน เจเชนเดี๋ยวนี้ดังไปแล้วครับนอกจากเป็นหัวหน้าคณะเป็นผู้จัดการแล้วก็ยังเป็นโฆษกเอกนะครับ รายการมวยทางวิทยุ หนึ่งและสองรวมกันขึ้นมาเสมอ เอ็ม สิบหก ครับ เสมอกางเกงสีน้ำเงินครับมวยเด็ก ช้างน้อยนั้นมวยกาฬสินธุ์ครับอายุยี่สิบเอ็ด เอ็ม สิบหก นั้นมวยสมุทรปราการอายุสิบแปดปี แหมสี่ไฟที่ผ่านมานั้น เอ็ม สิบหก นั้นขึ้นชั้นชนะมาตลอดนะครับ วันนี้เจอของแข็งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับช้างน้อยศรีมงคล เกือบไปแล้ว ช้างน้อยนี่มานี่คุณพ่อของ เอ็ม สิบหก ครับ เป็นมวยเหนียวแน่นนะครับช้างน้อย เอ็ม สิบหก นั้นมา อยากชกมวยตั้งแต่วันที่ขาวผ่องสิทธิชูชัยครับได้เหรียญโอลิมปิกประทับใจนั่งดูทีวีอยู่นะครับถ่ายทอดสดประทับใจก็อยากฝันแล้วครับจะเป็นนักมวยแล้วก็ได้เป็นสมใจ และอยากจะชกมวยสากลสมัครเล่นด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้แหมกำลังรุ่งในมวยไทยซะด้วย ค่าตัวนี่ใกล้แสนเข้าไปแล้วครับ ขยับขยับเข้าไปนี่มนต์สวรรค์แหลมฟ้าผ่าครับมังกรหยกเทรนเนอร์ของ เอ็ม สิบหก ขยับขยับ มนต์สวรรค์นี่แหมใครที่เป็นแฟนมวยยุคยี่สิบโอ้โหจิ้มซ้ายหล่นเลยครับเกือบไปแล้วครับช้างน้อยลุกขึ้นมาทัน จิ้มเลยครับแทง หมัดซ้ายจิ้มแทงนี่เก่งเลยนะครับ เอ็ม สิบหก ดูรูปร่างอ่อนแอนแต่ว่าแม่เป็นมวยหัวใจใช้ได้ดูครับมีทุกอย่าง ช้างน้อยต้องกอดครับไม่ไหวครับอยู่ไกลตัวแล้วตอนนี้ยังมึนอยู่กอดไว้ก่อนดีกว่า เทรนเนอร์ของ เอ็ม สิบหก ก็คือ มนต์สวรรค์แหลมฟ้าผ่าเจ้าของฉายามังกรหยกนะครับ ยี่สิบห้าปีที่แล้วนี่เป็นยอดฝีมือคนหนึ่งของเรียกว่ายุทธภพทีเดียว ช้างน้อยฟื้นแล้วครับถีบยันเอาไว้ เอ็ม สิบหก รู้ว่าคู่ต่อสู้ฟื้นก็ไม่เข้าครับเฉยๆเรื่อยๆก่อนไม่เร่งร้อนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับ ช้างน้อยนั้นสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ยืนแยบรบกวนเอาไว้ เป็นมวยที่แยบแม่นด้วยนะครับมวยไทยที่แยบดีทีเดียว อย่างว่าครับเด็กที่มีความฝันที่จะเป็นนักมวยทีมชาติไทยครับอยากชกโอลิมปิก แต่ว่าตอนนี้นี่แหมพอมาก้าวมาถึงตรงนี้แล้วก็จะกลับไปชกมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยก็ลำบากหน่อยเพราะว่าค่าตัวมันเยอะแล้วนะครับก็อาจจะเสียดายค่าตัวหน่อย หมดยกที่สอง มีมวย ที่ออกหมัดดีๆในวงการมวยไทยเยอะนะครับนี่ครับต่อยหล่นลงไปแต่ว่าชกมวยสากลรับใช้ชาติไม่ได้เพราะว่าก็อย่างว่าแหละครับทุกคนก็ต้องห่วงตัวเองเหมือนกัน ชกมวยทีมชาตินั้นมันก็ไม่มีรายได้อย่างอื่นครับนอกจากเบี้ยเลี้ยงและอาจจะเงินอาชีพบ้างแต่ว่ามวยอาชีพมันเนื้อเนื้อแน่นอนครับโอ้โหแทงตรงนี้แหลมมาก ไฟหนึ่งก็แปดหมื่นบางคนนี่เป็นแสน เสียนนาวครับ เดินทีบเดินแทงบอกช้างน้อยศรีมงคลครับ บอกเดินทีบเดินแทง เสียนนาวนี่เป็นผู้จัดศึก คราวนี้เอาครับมังกรยกขบวนสวรรค์บอกหมุนแล้วฟันศอกเลยครับหมุนออกข้างแล้วฟันศอก หมดยกที่สองครับ เอ็ม สิบหก ได้เปรียบ สามหนึ่ง เลยครับ ผู้ชมมั่นใจความรุ่งความโรดของแกแล้วครับ แต่ว่าช้างน้อยเนี่ยอย่าไปประมาทนะครับมวยแหมขนาดพรานศอกร้อยเข็มนี่ยังเอาไม่อยู่ เป็นมวยที่แพ้ช้าด้วยครับแล้วก็ไปเรื่อยๆครับ มวยดูเผินๆเหมือนไม่มีเสน่ห์แต่ว่าแหมใครก็เอาชนะแกยากนะครับ ดูครับว่าการนี้กางเกงน้ำเงินได้เปรียบมาแล้ว สามหนึ่ง ครับยกที่สามชมกัน อ้าวครับจิ้มเซถลาเสียหลักช้างน้อยยกมือบอกไม่เท่าไหร่ อ้าวแล้วครับช้างน้อยนี่มวยเข่าอาชีพนะครับแต่วันนี้นี่ตัวเตี้ยกว่าก็ปล้ำฟัดเขายากหน่อยต้องชะเง้อตีชะเง้อแทงครับวางแข้งแลกกันเอาครับจิ้มหมัด เอ็ม สิบหก ไม่เข้าครับ หมัดยับขวาของ เอ็ม สิบหก นี่เป็นหมัดที่น่ารำคาญนะครับคู่ต่อสู้นี่แหมมัน ดูครับแกยับแล้วน่ารำคาญมากยับแม่นยับคมด้วยนะครับ ช้างน้อยเดินแล้ว พูดถึงการผ่านมวยกางเกงสีแดงดีกว่าแน่ครับผ่านของหนักของแข็งมาเยอะกว่า แต่ว่าอย่างว่าครับเด็กมันรุ่งขึ้นมา วางแข้ง วางแข้งแกยาวด้วยครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแหมนี่ปล่อยน้ำหนักได้เยอะเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้านี่สบายๆเลยครับ แหมคุณพ่อคุณแม่ยืนข้างๆคุณพ่อเลยครับตะโกนเชียร์คุณลูกกางเกงน้ำเงินนั่น ช้างน้อยเข้าลำบากครับแหมแกมีถีบขวาแล้วก็แยบขวานะครับดูครับยึกยัก ขยับกันกันไว้ก็ออกอาวุธลำบากเหมือนกัน ไม่รีบร้อนครับ หมุนวนวางแข้ง แหมมวยลักษณะหน้าตาโง่เฮงนี่ดีนะครับ สร้างกล้ามเนื้ออีกสักหน่อยครับให้แข็งแรงนี่น่ากลัวเลยนะครับ เอ็ม สิบหก นี่ นี่ยังอ่อนแอนไปนิดนึง วางแข้งยกบังเอาไว้ ขืนแยบรบกวน เอ็ม สิบหก ปักหลักแน่นครับช้างน้อยเข้าลำบากเลยครับ เจอมวยยาวๆนี่เอาครับวางแข้งขวาทีนึงดีครับลูกนี้ เอ็ม สิบหก ไม่เข้า มีลังเลหรือเปล่า ดูเหมือนยกนี้จะลังเลไปนิดหนึ่งครับ ขยับขยับดึงเอาแล้วครับวางแข้ง ช้างน้อยล็อกแล้วครับแทงไม่ถนัด มวยเข่าอาชีพนะครับช้างน้อยแต่วันนี้ตัวเตี้ย กรรมการพี่แหยมครับ ดันก้นและแยกออกมาพี่แหยมนี่เล่นกีฬาเป็นหลายอย่างครับฟุตบอลรักบี้ยูโด มีเข้าวีออกเร็วนะครับ เอ็ม สิบหก พลิ้วทีเดียวจังหวะเข้าจังหวะออกครับ เท้าทำงานได้ดี ยึกยักหล่อหลอกแม่จะเตะแกก็พลิ้วออกไปคู่ต่อสู้ก็เสียหลักเหมือนกันนะครับ มวยคู่นี้ชิงไหวชิงพริบกันครับ ช้างน้อยนี่ค่าตัวสูงสุดหนึ่งแสนบาทนะครับมีรถไถนาหนึ่งคันทองห้าบาทเงินเก็บแสนสี่ เอ็ม สิบหก กางเกงน้ำเงินนั่นทองห้าบาทมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันชุดกล้องถ่ายวิดีโอหนึ่งชุดเอาครับแม่หมุนไปได้ มีเงินเก็บอีกสองแสนหมดยกที่สามแม่ยกนี้นี่เกรงกล้ามเนื้อกันเยอะเหลือเกินเพราะเกรงก็จะเข้าจะออกกลัวเสียเหลี่ยมกันละครับ ขยับยึกยักแล้วหลอกวางแข้งดัน ลูกนี้ปลายเท้า เข็น แม่หมุนเร็วครับลูกนี้ วิ่งหลบ เสียลักษณะมวยนิดแต่ว่าก็วิ่งหนีได้ดีครับเสียนาวมาแล้ว เสียนาวบอกว่าเวลาเขารัดเอวให้ดิ้นออกมาดิ้นแล้วบิดออกมามังกรหยกสอน ต่างคนต่างสั่งบิดออกมาเหมือนกันครับ หมดยกที่สามครับผู้ชมเห็นแหม เอ็ม สิบหก มวยเด็กแล้วครับออกลูกลังเลราคาลดลงครับจากเป็นต่อ สามหนึ่ง เหลือแค่ ห้าสี่ เท่านั้นเองครับ ยกสามไปลังเลครับ แหม เอ็ม สิบหก สงสัยว่าที่นวมทายาหม่องหรือน้ำมันมวยหรือเปล่าพี่แหยมเลยดมซะเลยครับแหม ดมพิสูจน์หลักฐานเลยแม่บอกไม่มีอะไรนะน้อง ถ้ามวยบางทีนี่บางคนเนี่ย <laughs> พี่เลี้ยงไปตุกเตกเลยครับเอายาหม่องทาปลายนวมแล้วไปขยี้ตาครับ แม่น้ำมันมวยอย่างยาหม่องอย่างทาปลายนวมแล้วไปขยี้ตาคู่ต่อสู้นี่มันแสบครับน้ำตาไหลพร่าไปหมด เอ็ม สิบหก ก็สงสัยก็เลยฟ้องกรรมการว่าช่วยดูหน่อยท่านกรรมการพี่แหยมดมแล้วก็บอกว่าดมความสะอาดได้ไม่สกปรกไม่มียาหม่อง ปล้ำแล้วครับเอาแล้วครับมวยข่าวอาชีพกระดูกดีกว่าแล้วครับ ปล้ำฟัด หักกันแล้วครับเอาแล้วครับ เอ็ม สิบหก ไม่ยอมไม่หักครับโหนเลย พี่แหยมแยกออกมา กางเกงน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่นิดเดียวครับห้าสี่ ชิงเหลี่ยมครับเอียงข้าง เด้งเข่ายังไม่ได้เอาแล้วครับช้างน้อยรัดเอวแล้ว รัดเอวครับ ตัวเตี้ยกว่านี่ไปจับคอเขาไม่ได้ครับต้องชะเง้อจับรัดเอวแล้วครับต่างคนต่างโชว์ความแข็งแกร่งหักกันแล้วครับ หักกันแล้วครับพี่แหยมดูว่าเป็นการหักคอครับให้แยก มวยเวทีลุมพินีนี่ก็ห้ามหักคอนะครับจับแบบประกบในแล้วหักคอนี่ไม่ได้ครับ เมื่อก่อนนี้อนุญาตให้ตอนนี้เห็นว่าอันตรายเกินไป วางแข้งอ้าวครับปลายเท้า ชิงไหวชิงพริบ คู่ขี้กันนะครับตอนนี้นี่ มวยนี่พอเกรงกันมากต่างคนต่างกลัวแพ้นี่บางทีก็ไม่กล้าออกอาวุธครับขยับกันไปขยับกันมาดูครับ ตีไม่ถนัดครับก่ายกันไปเกี่ยวกันมาอยู่อย่างนี้ครับ อาวุธจะจะไม่ได้ออกกันแล้วครับ เพราะต่างคนต่างกลัวแพ้เพราะว่าแพ้นี่ค่าตัวนี่ลดไปถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อย่างไฟนี้สมมติว่าค่าตัวแสนหนึ่งถ้าแพ้ขึ้นมาไฟหน้าเหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน หรือ แปดหมื่น แพ้ต่อไปก็เสียลงไปเรื่อยครับหักไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแย่เหมือนกันอ้าวครับโอ้ยโทษกระจับ เต็มเต็มกรรมการพี่แหยมเตือนเลยว่าระวังกระจับ โอ้โหลูกนี้คงไม่เจตนาครับดูลักษณะแทงตัวเองตัวสูงกว่าด้วยครับอ้าวครับจะเด้งไม่ได้ เสียเนาแหมเสียเนาเกรงเลยครับเห็นมวยบิดกันไปโปรโมเตอร์และผู้จัดการก็บิดไปด้วยครับ อาวุธนี่คู่นี้นี่เครียดสมองซะมากกว่าเพราะว่า อาวุธนั้นความรุนแรงไม่เนื้อครับแต่ว่าดวลสมองกันคู่นี้ เอาละครับ เอ็ม สิบหก โดนรัดเอวอีกแล้ว จับบนไม่ได้ครับตัวเตี้ยกว่านี่แปะหน้าขาตีหน้าขาตีให้ขัดครับ ตีให้ขัดหน้าขา เอาละครับสั่งแทงสั่งแทงครับมังกรหยกสั่ง เอ็ม สิบหก เดิน เอาละครับแทงแทงแทงเอาละครับ ค้ำแล้วแทง เอ็ม สิบหก ก็ไม่เข้าครับ ดึงตัวออกมา ว่ายังไม่ถนัดวางแข้งไม่เข้าอีกจิ้มหมัดหมดยกพอดี หมดยกที่สี่ครับมวยมวยคู่นี้นี่คู่ขี้ครับยกสุดท้ายสงสัยชิงดำยึกยักยึกยักครับ แทงโอ้โหลูกนี้เต็มกระจับเลยครับเขตปลอดอาวุธโดนเต็มเต็มพี่ใหญ่บอกสูงหน่อยน้องสูงหน่อยน้อง ว่า ยิงหมัด เอาแล้วครับยิงหมัดแทงหมดยกพี่แหยมโดดขวางเลยครับ เสียนาบอกว่าตีแล้วก็หักตีแล้วก็หักหักหมายว่ากระชากให้เขาล้มเสียหลักแล้วครับ บอกว่าเท้าขวาแม่นๆหน่อย ทางคุณพ่อมาสอนแล้วครับยุทธภูมิแจ้งโพนาคมาสอนลูกชาย ให้แทงพอเขาคว้ามาแทงไว้ก่อนเลยบอกลูกให้แทงไว้ก่อน ยกสุดท้ายครับ เอ็ม สิบหก ได้เปรียบ เจ็ดสี่ มวยชิงดำนะครับรูปนี้ อาวุธไม่ชัดเจน ชิงดำครับ กางเกงน้ำเงินครับมวยเด็ก ได้เปรียบ เจ็ดสี่ เดินแล้วครับ ดันหน้าดันหน้าครับไม่ให้กอดแล้วจะแทงแล้วครับ ช้างน้อยล็อกใต้ปีกตีหน้าขาตีหน้าขา มวยช้างน้อยนี่แม่แกเหนียวแน่นนะครับมวยแพ้ช้าเอาแล้วครับ เนบ เนบ หักกันไป แฟนยอดมวยเอกก็ อย่าลืมครับ หนังสือยอดมวยเอกก็ตอนนี้สามารถพยัคฆ์อรุณครับ กลับมาชกมวยไทยอีกแล้วนะครับแอบไปชกไฟแรกที่ญี่ปุ่นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ยอดมวยเอกก็เลยบันทึกเบื้องหน้าเบื้องหลังการชกไฟนี้ไว้อย่างครบถ้วนครับมีภาพประกอบชัดเจนแจ่มใส อ้าวครับมา ใครที่เป็นแฟนสามารถก็ติดตามชมอ่านกันได้เลยนะครับแทงแล้วก็ปล้ำแทง เอาละครับมวยชิงดำเหน็บ ไม่แรงหักเอาละครับโอ้โหลูกนี้หักดีครับแล้วแทงตามลงไป เอ็มสิบหกขึ้นมาแล้วชนแล้วครับเอาละครับ หัก เอาแล้วครับไทยเอาแล้วครับคราวนี้ช้างน้อยล้มลงไปบ้างหันไปมองทางพี่เลี้ยงว่าเอาไงดี ช้างน้อยชักจะหายใจแรงขึ้นแล้วครับแทง เหน็บ พี่แย้มก็จ้องดูอยู่ทำอะไรก็ได้ไหมเด้ง เด้งเอาแล้วครับ ช้างน้อยนี่แรงน้อยกว่าตรงนี้แล้วครับ เอ็ม สิบหก สูงยาวกว่า วางแข้ง แทงเกี่ยวมา เนบ เด้งสู้เหมือนกันช้างน้อยเอาแล้วครับ จับในลักษณะนี้จับแล้วรูปมวยของ เอ็ม สิบหก จะดีกว่าครับ เสียงปีกลองเชิดครับเอาแล้วครับช้างน้อยเด้ง หมุนแทง เป่าปากเหมือนกันครับ เอ็ม สิบหก เสียงตะโกนว่าพอแล้วพอแล้วไม่รู้ว่าใครตะโกนนะครับ ช้างน้อยก็หมุนหนีครับหรือว่าช้างน้อยจะมั่นใจแต่ดูดูรูปมวยแล้วไม่แน่ครับมวยคู่นี้ เสียงปีกลองเชิด เอาครับต่างคนต่างโบกมือว่าไม่ไม่เข้าแล้วครับมั่นใจว่าตัวเองชนะ เอ็ม สิบหก ก็ไม่เข้าแล้ว ช้างน้อยก็ไม่เข้าเหมือนกัน มวยพอคู่ขี้กันหมดยกใกล้จะหมดยกสุดท้ายเป็นอย่างนี้ครับต่างคนต่างไม่เข้า วางแข้งเอาแล้วครับจิ้มหน้าทิ้งเอาแล้วครับโชนเข่าซะอีกทีหนึ่ง ต่างคนต่างไม่เข้า จบคู่นี้ดูสารคดีชีวิตวันนี้ของสุพรชัยเจริญเมืองครับ หมดยกสุดท้ายแล้วก็ตามด้วยอดุลศรีธรกับแสนธนงเกตสงคราม กรรมการรวมใบให้คะแนนครับออกทางไหน พี่แยมรับใบให้คะแนนด้านสุดท้ายหันไปทางน้ำเงินครับ เอ็ม สิบหก บขสชนะคะแนน แหมขึ้นชั้นไปขั้นหนึ่งแล้วครับ เอ็ม สิบหก วางแข้งจิ้มหมัดลูกนี้ครับแหมไม่แรงแต่มันเสีย